Bring it back.
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสามคนนะคะ จะพาทัวร์สถานที่ต่างๆ ภายในโรงเรียนบ่อเกลือนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็คืออาคารสองนะคะ ที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนของสายวิทย์ และจะมีห้องวิทยาศาสตร์ และห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ
และนี่นะคะก็จะเป็นหอพักพระราชทานที่ใช้สำหรับการพักนอนของนักเรียนบ้านไกลนะคะ
และนี่ก็คือโรงอาหารนะคะที่ใช้สำหรับการรับประทานอาหารของชั้นม.ต้นแล้วก็ม.ปลายค่ะ
สวัสดีครับ ก็ ขอต้อนรับเข้าสู่พื้นที่นะครับของกลุ่มสาระการงานอาชีพ และก็เป็นพื้นที่สำหรับการเรียนในหลักสูตรห้องเรียนอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ งานอาชีพนะครับ ที่นักเรียนได้เห็นตรงนี้ก็คืออาคารเรียนปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับทักษะอาชีพ นะครับอันนั้น พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างการทำงานให้กับนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นการก่ออิฐฉาบปูนนะครับ งานอาชีพ งานปูนพื้นฐาน และก็อาชีพอื่นๆนะครับ เชิญชมด้านในนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องเรียนที่เราใช้เรียนในส่วนของภาคทฤษฎีนะครับ โดยที่ต้องมีเก้าอี้มีสื่อ ส่วนห้องเรียนตรงนี้ก็ให้กับนักเรียนสายอาชีพนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นห้องปฏิบัติงานเกี่ยวกับงานเชื่อมงานไฟฟ้า นะครับ แล้วก็งาน ประดิษฐ์ ในส่วนต่างๆโอเค
และด้านหลังของผมนี้ก็คือพี่ๆน้องๆที่ทำการฝึกกระดอหรือเรียนวิชา ทหารนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ และนี่ก็คืออาคารเรียนหนึ่ง ที่ใช้ในการเรียนการสอนของพี่ม.ปลาย สายศิลป์ภาษาและสายอาชีพครับ
ค่ะ และสำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้การเกษตรของโรงเรียนบ่อเกลือ ใช้สำหรับการเรียนรู้ ทางการเกษตร ค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นอาคารของน้องมอต้นนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 เลยนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจ ก็มาสมัครกันได้นะคะ